ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับประเทศไทยของเราได้มีการพัฒนาในด้านระบบการขนส่งและระบบโครงสร้างพื้นฐานหลายด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งระบบรางทางน้ำทางบกหรือแม้แต่ทางอากาศซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นการช่วยเสริมศักยภาพระบบการขนส่งโดยรวมของประเทศไทยหรือว่าโลจิสติกส์นะครับซึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ประเทศไทยเราได้รับการจัดอันดับประเทศที่มีศักยภาพในด้านโลจิสติกส์อยู่ในอันดับที่ สามสิบสอง จาก หนึ่งร้อยหกสิบ ประเทศทั่วโลกซึ่งถือว่าเป็นสัญญาณแนวโน้มที่ดีที่โลจิสติกส์ไทยมีสัญญาณการเติบโตแบบก้าวกระโดดนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไปดูเรื่องของศักยภาพของผู้ประกอบการในด้านนี้แล้วก็ทิศทางแนวโน้มในอนาคตเราจะพูดคุยกับคุณนิธิธรสุขมนัสนายกสมาคมตัวแทนขนส่งสินค้าทางอากาศไทยจะคุยกับเราในช่วงนี้นะครับสวัสดีครับคุณนิธิธรครับ
สวัสดีครับคุณเจตครับ
หลายคนก็ให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการเติบโตของโลจิสติกส์ในประเทศไทยนะศักยภาพตอนนี้ในส่วนของผู้ประกอบการด้านนี้เป็นยังไงบ้างฮะ
ต้องบอกว่าณปัจจุบันนะครับหลังเหตุการณ์โควิดสองปีครึ่งที่ผ่านมานะครับ
ฮะ
ธุรกิจโลจิสติกส์เราไม่ได้หยุดนิ่งโดยเฉพาะทางอากาศที่สมาคมเราเนี่ยเป็น ตัวหลักในการขับเคลื่อนอยู่เนี่ยได้มีการขนส่งทางอากาศที่เปลี่ยนแปลงปรับสภาพเดิมที่เกิดขึ้นนะครับโดยของเดิมเนี่ยเรามีผู้โดยสารแต่ปัจจุบันเนี่ยเราไม่มีผู้โดยสาร
ครับ ฮะ
นะครับต้นทุนของเครื่องที่เข้ามาทั้งหมดเนี่ยจะมาอยู่ที่
ครับ
cargo
อืม
นะครับนั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมค่าขนส่งถึงได้สูงขึ้น
ครับ
ณปัจจุบัน cargo รับขนส่งของเครื่องที่เราเรียกว่า charter หรือเครื่องที่เป็นบรรทุกแต่สินค้าอย่างเดียวเนี่ย
ครับ
ก็ได้ถูกเช่าเหมาลำนะครับ ธุรกิจอย่างเราผู้ประกอบการก็จะต้องคุยกับผู้ส่งออกว่าโอเคเราจะมีเที่ยวบินรองรับได้เท่าไหร่ผู้ประกอบการโลจิสติกก็ได้จับคู่แล้วก็หา พื้นที่ระวางนะครับเพื่อตอบโจทย์กับผู้ส่งออกในระดับหนึ่งที่ ผู้ส่งออกต้องการความเร่งด่วน
อืม
นั่นคือทำไมถึงจะต้องใช้ทางอากาศ
ครับ
นะครับ
ครับพอเราได้เห็นแล้วว่าหลังจากการระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ย ระบบการขนส่งทางอากาศทางเรือจำเป็นจะต้องมีการปรับเปลี่ยนมาใช้สองช่องทางนี้แทนทางบกมากยิ่งขึ้นถูกไหมฮะเป็นหลักเลยทีนี้ถ้ามองในทิศทางแนวโน้มอนาคตในมุมมองของคุณนิธิธรมองยังไงครับว่าหลังจากนี้รูปแบบในการขนส่งจะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมหรือว่าเพิ่มขึ้นลดน้อยลงในส่วนของระบบไหนยังไงบ้างไหมครับ
เป็นหลักครับ ในระบบของรถเนี่ยถ้าในกรณีที่ ไม่ได้มี การควบคุม zero COVID นะครับอันนี้จะเป็นธุรกิจหลักสำหรับโลจิสติกที่อยู่ในพื้นที่ที่สามารถขนส่งทางรถได้
ครับ
ในกรณีที่เป็นทางส่วนของทางอากาศกับทางเรือเนี่ยอันนี้ก็คือจะเป็นระหว่างทวีปซึ่ง หนีไม่ได้เลยที่จะต้องใช้ทางอากาศ ถ้าในกรณีที่เราเรามีสินค้า
อืม
ที่มีความเร่งด่วน
ครับ
นะครับ อย่างเช่นพืชผักผลไม้ที่จะไปทางฝั่งยุโรปหรืออเมริกาก็แล้วแต่ ในส่วนของตรงนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้การขนส่งทางอากาศ
อืม
นะครับ ส่วนของทางเรือก็อาจจะเป็นสินค้าที่จะเป็นจำนวนล็อตใหญ่
ฮะ
ขนส่งเคลื่อนย้ายในอัตราที่เยอะขึ้นปริมาณมากขึ้น
ปริมาณมากครับ ครับ
ครับ อันนั้นก็เป็นความจำเป็นที่ณตอนนี้ ผู้ประกอบการอย่างโลจิสติกส์อย่างเรา รวมถึงสายการบินแล้วก็ทางสายเรือ
ครับ
เห็นในอนาคตว่าจะต้องเตรียมพื้นที่การขนส่งไว้ให้พร้อมสำหรับปีหน้า
ครับ
เนื่องจากเรามีประสบการณ์ปีที่ผ่านมาแล้ว เราก็จะมีการหาทางออก ซึ่งสายการบินเองก็จะมีการเตรียมตัวในปีหน้า
ครับ
รวมถึงสายเรือก็จะมีการเตรียมพื้นที่หรือหรือตู้คอนเทนเนอร์ที่ให้การบรรทุกสินค้าออกจากประเทศไทย
ครับ
นะครับ นั่นคือสิ่งหนึ่งที่ตอนนี้ทุกคนที่ทำเกี่ยวกับโลจิสติกส์ตอนนี้มีความตื่นตัวและวางแผนในของอนาคตใน หก เดือนถึง หนึ่ง ปีข้างหน้าไว้แล้ว
ทีนี้อยากให้คุณนิติธรพูดถึงเรื่องของโอกาสที่เกิดขึ้นจากภายใต้ความร่วมมือของผู้ประกอบการด้านนี้ด้วยกันฮะ
ยกตัวอย่างที่ผ่านมา
ครับ
เมื่อเดือนพฤษภานะครับเป็นหน้าผลไม้คือหน้าทุเรียนกับหน้ามังคุดเรา ซึ่งเราจะมีตัวเลขที่ค่อนข้างมากที่จะส่งออกเดือนพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยรถเนี่ยมีปัญหา เพราะว่าด่านเนี่ยติด
ครับ
zero COVID นะการขนส่งตอนนี้ก็จะมาเหลือเรือกับแอร์
อืม
ท่านรัฐมนตรีจุรินทร์ได้มอบหมายให้กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ เป็นเจ้าภาพในการแก้ไขปัญหา การส่งออก ผักผลไม้ไปยังประเทศจีน
ครับ
อย่างจริงจังนะครับ ก็ได้มีการ จับมือกันระหว่างสายการบิน แล้วก็สมาคมตัวแทนขนส่งสินค้าทางอากาศ รวมถึง ดี ไอ ที พี ซึ่งเป็น ตัวกลางในการเชื่อม
ครับ
นะครับระหว่างการส่งออก ถ้าคุณติดปัญหาอะไรที่ปลายทางที่เมืองจีน กรมก็จะช่วยอำนวยความสะดวกในส่วนของตรงนั้นให้นะครับ
อืม
ถือว่าเป็นจุดเริ่มที่เกิดความร่วมมือ
ครับ
กันอย่างเห็นได้ชัด เพื่อทำให้การส่งออกไม่ติดขัดนะครับ
ความร่วมมือก็มีเป็นส่วนสำคัญ เครือข่ายของผู้ประกอบการ และยิ่งในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ก็จะมีงานสำคัญเกิดขึ้นด้วย ไทล็อก
ครับ
ครับ เล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ปีที่ผ่านมารวมถึงปีนี้เนี่ยก็จะเป็นการจัดโดยเป็นแบบลักษณะเสมือนจริง นะฮะแต่รายละเอียดอื่นๆที่เคยทำไว้ก็ยังมีเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจแมทชิ่ง
ฮะ
เรื่องของการนำเสนอบริการของสมาคมต่างๆที่ประกอบด้วยสมาคมการค้าที่อยู่ในกระทรวงพาณิชย์
ครับ
ดูแลนะครับต้องบอกว่าการจัดงานไทล็อกเนี่ยได้ประโยชน์
ฮะ อืม
นะครับในแง่มุมของการขนส่งสินค้าเนี่ยได้ประโยชน์มากเนื่องจากว่า เราเอาธุรกิจที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
ครับ
มาเชื่อมกัน
ฮะ
อ่า เสร็จแล้วคุณก็ดูว่าสิ่งไหนที่ทำประโยชน์ให้กับธุรกิจที่คุณเกี่ยวข้องนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ ผู้ที่สนใจนะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก สิงหาคมนี้นะครับ
ภายใต้แนวคิด Connecting ASEAN to the World นะฮะคือคาดหวังอะไรกับงานงานนี้บ้างไหมฮะ
ก็อย่างน้อยมันก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้อง
ครับ
ในแวดวงโลจิสติกส์เข้ามาเรียนรู้เข้ามาสื่อสารแล้วก็เข้ามาศึกษา
อืม
จับคู่นะครับในส่วนของธุรกิจตรงนี้ช่วยท่านได้ในระดับหนึ่ง
ครับ
นะครับ ก็เปิดกว้างที่จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจที่เกี่ยวข้อง ถ้าท่านอยากติดต่อถามไถ่ข้อมูลก็
ครับ
ติดต่อได้
เพราะฉะนั้นเราก็จะขึ้นรายละเอียดเว็บไซต์ให้กับท่านผู้ชมอยู่บนหน้าจอเลยนะครับโดยงานนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Connecting ASEAN to the World นะครับเพราะฉะนั้นถือได้ว่าเป็นโอกาสอันดีครับภายใต้ความร่วมมือของผู้ประกอบการในด้านโลจิสติกส์ของไทยที่จะได้แสวงหาความร่วมมือเพราะว่าการทำธุรกิจทุกวันนี้นะครับทำคนเดียวอาจจะไปได้เร็วแต่ถ้าหากว่าทำร่วมกันผนึกกำลังกันอาจจะไปได้ไกลมากกว่าและตรงนี้ถือว่าเป็นการสะท้อนถึงศักยภาพและการเติบโตของผู้ประกอบการในด้านนี้นะครับที่ยังมีโอกาสอีกมากรออยู่ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ในตลาดโลกจากความพร้อมในหลายๆด้านแล้วก็ศักยภาพที่เรามีอยู่นะครับวันนี้ขอบคุณคุณนิธิธร สุขมนัสนายกสมาคมตัวแทนขนส่งสินค้าทางอากาศไทยที่มาคุยกับเราขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ